ตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับนายอำพลอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ ผมถึงอยากให้คุณอยู่ห่างเขาไว้ ทั้งตำรวจทั้งพวกมาเฟียกำลังตามล่าเขาอยู่
ค่ะ
แล้วเรื่องนายโกเมศไปถึงไหนแล้ว
ไม่รู้สิ ตอนนี้ฉันเข้าหน้ากับเขาไม่ติด เรื่องบลูฮาวาย
คุณไปเกี่ยวเรื่องนี้ได้ยังไง
ฉันก็ยังงงว่าฉันเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ได้ยังไง เหมือนกับเรื่องคดีนายโกเมศ ฉันไม่เป็นบอดี้การ์ดให้พี่ชายฉันแท้ๆ แต่กลับต้องมาเป็นผู้ช่วยทนายซะงั้น
ผมว่านายโกเมศน่าจะเข้าใจ
คุณหมายความว่ายังไงคะ
ผมเชื่อว่าการพิจารณาคดีครั้งนี้ นายโกเมศต้องพ้นผิดแน่ๆเพราะทางเรายังไม่มีหลักฐานและพยานที่จะเอาผิดนายโกเมศได้ มาย่าเมียเก็บซื่ออย่างก็ยังหาตัวไม่เจอ
แล้ว คุณจะให้ฉันทำยังไง
เข้าไปหานายโกเมศ ผมอยากรู้การเคลื่อนไหวของเขา
ฉันคงทำไม่ได้
ผมอยากให้คุณเห็นแก่บรรดาเยาวชน ที่จะต้องตกเป็นทาสของยาเสพติดจากนายโกเมศ
คุณเคยพูดแบบนี้กับฉันแล้วครั้งหนึ่ง
ผมจะพูดจนกว่าคุณจะช่วย เพราะผมเชื่อว่า มันต้องมีหลักฐานที่จะเอาผิดนายโกเมศได้แน่ ซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังหาอยู่
นั่นนายพลที่มีหมายจับนี่
เข้าไปจับกุมเลยไหมครับ
ไม่ได้ต้องแจ้งศูนย์
ครับ แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์พบคนร้ายที่ห้างสรรพสินค้า
ขออนุญาตครับท่านรอง
มีอะไร
เจอตัวนายอำพลแล้วครับ
ไป คุณแจ้งผู้กองลมรันด้วย
ครับผม
อย่าลืมนะครับ อยู่ห่างๆนายอำพลเอาไว้ เจอตัวนายอำพลแล้ว
นายอำพล คุกเข่าลงแล้วชูมือขึ้นสูงๆนายถูกจับแล้ว นายจะทำอะไรของนาย
ถอยไป ท่านรอง ผมจัดการเอง ปล่อยคน ไม่งั้นฉันยิงแกแน่
ก็ยิงสิครับผู้กอง หรือว่าเป้ายิงมันเล็กเกินไป
BUGABOOINTER